สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง 7888 ครับผมเนาะวันนี้ พอดีน้องลืม หา ใบหากินไม่เจอ <laughs> น้องลืม อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านเนาะที่กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้น้องนะครับผมเนาะกดกระดิ่งให้น้องเนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทุกคลิปทุก รายการเนาะที่น้องลงนะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะ และกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านเนาะครับผมที่อุดหนุนน้องไว้ใจน้องกันเข้ามาเนาะ แล้วก็ต่างประเทศเนาะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะ ก็ขอบพระคุณ พี่ชายเนาะครับทาง USA นะครับผมเนาะ ทั้งสองท่านเนาะที่ อุดหนุนแล้วไว้ใจน้องนะครับผมเนาะก็ ของล็อตแรกยังไม่ถึงก็ล็อตสองก็ตามมาแล้ว <laughs> ก็กราบขอบพระคุณน้องด้วยน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆด้วยนะครับผมเนาะพี่ชายทั้งสองคนเนาะที่อยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ยุโรปหรือเปล่าเนาะ USA อยู่ยุโรปเนาะ ครับ แม่นบ่ฝรั่งยุโรปเนาะฝรั่ง <laughs> ก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะที่ไว้ใจน้องกันเข้ามาก็กราบขอบพระคุณครับผม ก็ช่วงนี้น้องก็กำลังหาพระเนาะก็และอีกอย่างหนึ่งก็ติดเรื่องเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์เนาะครับผมเพราะต้อง แบ่งๆ เขาเรียกว่าอะไร ทำบุญเนาะครับผมเนาะในหมู่บ้านเนาะต้องระมัดระวังเรื่องโควิดเนาะครับเนาะ ทุกวันนี้ก็โควิดก็เยอะครับผมสำหรับลูกค้า ใหม่เนาะหรือว่าใครที่กดเข้ามาดูติดตามน้องใหม่เนาะ ก็น้องก็ฝาก กดไลค์กด แชร์กด Subscribe เนาะให้น้องด้วยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเป็นกำลังใจเนาะให้น้องนะครับ เพื่อน้องจะได้ทำคลิป ดีๆให้พี่ดูต่อๆไปนะครับผมเนาะอันไหนผิดพลาดอันไหนดูน่าเบื่อดูเซ็งๆก็แนะนำมาได้ครับผมเนาะเผื่อบางทีเนาะ อาจจะหาอะไรใหม่ๆเนาะบางคนบอก แนะนำมาให้เปิดเพลงบางทีมันน้องก็กลัวติดลิขสิทธิ์เนาะเรื่องเพลงเนาะมันหลายๆอย่างน้องก็ขออภัยเนาะเรื่องลิขสิทธิ์ เดี๋ยวน้องจะหาบางที หาอะไรมา เปิด ดีกว่าเนาะ วันนี้จะมีสองรายการครับผมเนาะก็จะเป็นของหลวงปู่มหาศิลาทั้งสองท่านเนาะไอ้ทั้งสององค์เนาะอันนี้จะเป็นสีผึ้งเนาะสีผึ้งเทียนชัยเนาะน่าจะสร้างปีที่แล้วนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะมีแผ่นยันเนาะครับผมเนาะ มวลสารนี่น้องไม่แน่ใจเนาะอันนี้ก็จะเป็น พระพรหมเนาะพระพรหม หลวงปู่มหาศิลาข้างหลังก็เป็นยันพรหมนะครับมีโค้ดมีหมายเลขเนาะ ก็ข้างหน้าเป็นพระพรหมสีหน้านะครับข้างบนเป็นเขาเรียกอะไรพระพุทธนะครับผมเนาะ ก็อันนี้ก็ เคยเป็นกระแสอยู่ช่วงนึงนะครับผมเนาะก็ มีเขาเรียกว่าอะไรมีประสบการณ์อยู่พักนึงครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็มีหลายๆรุ่นของหลวงปู่มหาศิลาเนาะที่ออกมา ก็ น่าเก็บน่าสะสมครับผมก็ราคายังเบาๆอยู่นะครับ อันนี้ก็3ใบแดงเนาะ3อันนี้350อันนี้ก็350ครับผมเนาะราคาตามนี้นะครับผมอันนี้เรามาชมเนื้อหามวลสารกันดีกว่าเนาะสำหรับสีผึ้งนี่เห็น ลูกศิษย์คนใกล้ชิด ท่านบอกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นวิชาของหลวงพ่อเนาะที่หลวงพ่อเก่งทางด้านสีผึ้งเนาะอันนี้เป็นสีผึ้งเทียนชัยเนาะครับผมเนาะทำอะไรก็ มีชัยมีโชคมีชัยตลอดเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับสีผึ้งครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโค้ดมั้งครับเนาะนี่ครับ น่าจะเป็นโค้ดเป็นหรือเป็นยันกำกับอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจนะครับนี่น่าจะเป็นยันครับผมยันเนาะนี่หลวงปู่ท่านน่าจะเขียนขีดเขียนไว้นะครับผมเนาะอันนี้เนื้อหามวลสารครับผมเนาะ อันนี้ดูในตลับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้นี่ครับมี เขาเรียกว่าอะไรมีเนื้อของเทียนชัยอยู่ด้วยนะครับสำหรับ ก็ตรงตามชื่อครับผมเนาะทำอะไรก็มี โชคมีชัยเนาะมีชัยชนะ ไม่ว่าจะความจนเนาะเราก็ชนะจน นะครับผมเนาะ นี่ครับ เนื้อหามวลสาร น่าเก็บน่าใช้ครับผมบางคนก็ใช้ประสบการณ์ครับผมเนาะ บางคนก็แค่ยังไม่บูชาก็ถูกหวยแล้วครับเนาะ <laughs> แค่ไอ อันนี้เฉยเขาเรียกว่าอะไร บูชาของยังไม่ถึงบ้านเนาะถูกหวยก่อนแล้วครับผมสำหรับ สีผึ้งของหลวงพ่อครับผมประสบการณ์เยอะครับสีผึ้งแต่ละสีผึ้งสีผึ้งรุ่นแรกนี่ ราคาไปหลายหมื่นเลยนะครับสีผึ้งสำหรับสีผึ้งหลวงพ่อเนาะครับ สีผึ้งหลวงปู่เนาะ สีผึ้งไปหลายบาทแล้วราคาสูงนะครับสำหรับสีผึ้ง อันนี้ก็จะเป็นพระพรหมเนาะ พระพรหม อันนี้ก็จะเป็นพระพรหมก็จะมีเสียงลมหน่อยนึงครับพอดีก็เปิดพัดลมเนาะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นพระพรหมเนื้อผงนะครับผมเนาะ นี่น่าจะสร้างปี64นะครับนี่ครับพระพรหมอันนี้ก็เป็นมีประสบการณ์อยู่ช่วงหนึ่งนะครับพระพรหมเป็นเทพแห่งความสำเร็จใช่ไหมอันนี้น่าจะใช่พระพรหมไหม บ่แม่นบ่ น่าจะใช่ครับพระพรหมเนาะ <laughs> พระพรหมครับผมเนาะ นี่ครับก็จะมีแตกหักเนาะเพราะเนื้ออาจจะไม่แน่นนะครับผมเนาะนี่ครับมวลสารเนื้อหามวลสารก็น่าเก็บน่าสะสมครับ นี่ครับด้านข้างขอบตรงขอบตัดครับผมเห็นชัดเจนเนาะ นี่ครับรับประกันแท้ครับผมเนาะองค์นี้ นี่อันนี้ก็มีโค้ดเนี่ยโอ้เลขสวยนี่3 2 2ครับ322อันนี้ก็จะมีโค้ด อีกอย่างเนาะ นี่ครับเนาะ โค้ดยังวะ สอสลามั้งเนาะครับโค้ดสอสลาโค้ดศิลาเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะครับ322สวยงามอันนี้ก็ยัน หัวใจพระพรหมใช่ไหม <laughs> เนาะเพราะเกี่ยวกับพระพรหมอันนี้ก็นี่ครับอันนี้ก็จะมีตำหนิหน่อยนึงเนาะก็จะแตกก็จะบินเนาะ อันนี้ราคาน้องก็350ก็ ราคานี้ก็ลดไม่ได้แล้วเนาะครับผมเนาะ <laughs> เพราะมันถูกจัดๆแล้วเนาะน้องก็อยากเปิด4เปิด5แต่พอดีมันมีตำหนิเนาะน้องก็เลยขอ350 50นี่จะเป็นค่าส่งน้องเนาะครับผม ก็ถ้าใครสนใจเนาะหรือว่าจะเอา2องค์ก็ได้2อันนี่น้องก็สามารถลดให้ได้เนาะครับผมถ้าเอา2เนาะ เอา2เป็นราคาเหมาเนาะครับผมอันนี้ก็350นี่ครับเนาะ350อันนี้ก็350เนาะครับ นี่ครับเนื้อหามวลสารนี่ดู น่าจะจันนี่มีเห็นมีรอยขีดด้วยครับเนาะมีรอยขีดนี่ถ้าดูดีๆนะครับผมเนาะ นี่ครับมีรอยขีดนี่ครับหลวงพ่อท่านจารไว้นะครับผมสำหรับ สีผึ้งอันนี้นะครับผมเนาะ อันนี้สำหรับ พญานาค เก้าอธิบดีเนาะของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะ ก็ นี่ครับอันนี้จะเป็นสีประจำ ตามแต่ละสีของเหรียญแต่ละองค์นะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้จะโอ้อันนี้เป็นคาถา อันนี้องค์ที่1องค์ที่2ครับผมเนาะ พญามุจลินนคราชนะครับผมเนาะ นี่พญา ภุชงค์นคราชใช่ไหมเนาะ นี่ครับอันดับ4ก็ น่าจะเป็นประจำวันไปเลยเนาะครับน่าจะ1วันอาทิตย์เนาะใช่1วันอาทิตย์1วันอาทิตย์2วันจันทร์นะครับ3วันอังคารเพราะสีนี่สีสุดโทนี่รู้สึกว่าจะเป็นสีเขียวมั้งนวะลงยาเขียวเนาะ น่าจะใช่นะใช่ครับ สีสัตตนคราชนะครับผม นี่ครับ4พุธ5พฤหัส6ศุกร์ครับ7เสาร์ โอ้ย <laughs> 5พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ถูกต้องเนาะ7เสาร์เนี่ยครับ วันที่7สีพญาดำแสนสิริจันทานาคราชครับผม อันนี้8นี่ครับมันจะมีคาถาอันนี้มันเป็นคาถาเนาะ เดี๋ยวน้องต้องหาข้อมูลอีกเนาะว่าสีไหนอะไรยังไงเนาะอันนี้มี9อธิบดีก็9นาคราชเนาะครับผมเนาะอันนี้บูชาเนาะครับอันนี้ก็เดี๋ยวน้องศึกษาก่อนว่าใครเกิดวันไหนวันไหนเนาะก็ให้ท่องอันนั้นก็ได้ครับผมเนาะถ้าใครอยากได้คาถาก็ สามารถใช้ได้ครับใช้ได้ทุกเหรียญเนาะทุกสีก่อนเนาะอันดับแรก <laughs> นี่ครับ นี่ครับเนาะอันนี้สำหรับคาถาหรือใคร stop ก็จดไว้ก็ได้ครับผมเนาะจดไว้ก็ได้จดไว้ก็ได้นี่ครับเห็นไหมเนาะ จดไว้ก็ได้ครับผมสำหรับคาถาเนาะ จดไว้ได้ครับจดไว้ท่องครับผมนี่ครับแต่ละสีแต่ละอันเนี่ยครับแต่ละสีเนาะ มันจะมีสีของเขาเนาะมีสีรุ้งเนาะสีนี่อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ นี่เนาะแต่ในภาพมันจะออกแบบม่วงๆหน่อยนึงสีน้ำเงินนะครับผมเนาะอันนี้ก็สีออกทองสีเหลืองเนาะครับวันจันทร์สีแดงวันอาทิตย์อย่างเงี้ยอันนี้ก็สีเขียวเหลืองเนาะ วัน พุธกับวันจันทร์มั้งเนาะเขียวเหลืองเนี่ย นี่ครับอันนี้สีรุ้งก็ครบหมดทุกสีอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีความหมายครับผมเนาะ สีรุ้งก็นี่อันนี้ก็จะเป็น แมกโรเดียมมั้งครับ พญาดำแสนสิริ จันทานคราชเนาะ อันนี้น้องก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้สีไหนเนาะพญาศรีสุทโธนี่ก็น่าจะเป็นสีเขียวนะครับผมเนาะ นี่ครับมุจลินน่าจะเป็นสีเหลืองเนาะ ครับผม เหลืองวันจันทร์เนาะ อันนี้สีแดงติสีแดงเนื้อเงินลงยาเนาะ <laughs> เงินลงยาแดงเนาะวันอาทิตย์ครับผมเนาะน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวน้องหาข้อมูลมาใหม่ครับอันนี้น้องได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวน้องมีอีกอันนึงให้ชม นี่ครับนี่อันนี้ ไอ้น้องเคยลงคลิปไปแล้วไอ้ ผงจินดามณีเนาะครับผมเนาะอันนี้มวลสารที่จะตำรวมกันนะครับเนาะอันนี้ก็ในนี้จะมี ลูกอมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อยู่ในนี้ด้วยครับพวกสีเขียวๆเนี่ยผมได้ไปสอบถามนะครับเป็นสีเป็นนี่ครับเนี่ยเนาะพวกเขียวๆพวกนี่ครับเป็นสีต่างๆครับผมเนาะเป็นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ด้วยครับเนาะ นี่ครับอันนี้จะเป็นมวลสารของ พญาเถาะครับผมที่ใส่ไปเนาะที่ใส่ไป อันนี้คาถานาคคือเก่า นี่ครับนี่อันนี้ นี่ครับ มวลสารของลูกอมจินดามณีเนาะพอดีน้องขายไปหมดแล้วเนาะน้องปล่อยไปหมดแล้วถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาครับน้องน่าจะหาได้ครับผมอันดับแรกนี่ครับผงลูกอมจินดามณีของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับมวลสารของหลวงปู่ ยาท่านสวนนี่อันนี้ก็สุดยอดครับทางเมืองอุบลนะครับผมเนาะอีสานใต้ ผงอิทธิเจหลวงปู่เกษมนะครับอันนี้สายเหนือนะครับ อันนี้สายกลางผง ธรรมธาตุหลวงปู่ดูเนาะน่าจะภาคกลางใช่ไหมหลวงปู่ดูเนาะ แร่เหล็กอาถรรพ์ถ้ำภูเขาควายนะครับ ผงเขียวผงเขี้ยวหนุมานเนาะ สะเก็ดดาวโอ้สะเก็ดดาว ผงพระแก้วครับผมผงสมเด็จครับ พระลีลาเนี่ยครับ ผงชนวนเบ้าพระครับผมเนาะ ผงพระธาตุเนาะ ขี้เหล็กไหลครับผงธูปศาลปู่เจ้าสมิงไพรครับผม ว่านสาวหลงครับผม ผงพระธาตุเสด็จนี่ครับอันนี้ผงพระธาตุเสด็จก็สุดยอดครับผมเนาะ นี่ครับพลอยเนาะในจินดามณีหนึ่งแร่บางนี่ครับมี เขียวดำเนาะสีมันปูครับแร่ดอกมะขามนี่ครับแร่ พวงเงินครับผมมีแร่อันนี้ผงแร่เนาะอันที่16นี่ ผงแร่ครับผมโอ้แต่ผงแร่ก็เพียบเลยครับเนาะ มีประมาณ นี่ครับอันนี้จะเป็น รายการที่17เนาะ รายการที่17นี่ตีไปเป็นผงแร่รวมเนาะครับผมเนาะ นี่ครับผงจินดามณีดังนี้ครับเป็นพลอยเนาะเป็นพวกเพชรพลอยเป็นพวก อันนี้อย่างนี้ครับพวกเป็นดินเป็นอันนี้ต่างๆครับผมเนาะแล้วก็มี กาฝากลั่นทมนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับเถาวัลย์หลงครับผม นี่ครับเนาะ เรื่องสายเมตตาไม่ต้องพูดถึงครับผมเนาะครบพญางิ้วดำครับเนาะ นี่ครับ สายเงินสายทองครับผมเนาะ กระปังหานี่ครับผมเนาะอันนี้ของสายใต้ครับผมกระปังหา สุดยอดครับเนาะสำหรับมวลสารเนาะ นี่ครับเนาะ ถ้าใครมีไลน์ผมอยากรู้ผมก็ส่งให้ได้ครับผมส่งให้ได้เนาะผมส่งให้ได้ถ้าใครอยากอ่านเองอยากศึกษาเองเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวพอดีอันนี้น้องมาให้ชมคร่าวๆเนาะพอดีน้องเอามาให้ดู ของหลวงปู่ศิลาเนาะพอดี <laughs> น้องก็หาได้มันมีอีกชุดหนึ่งกำลังเดินทางมาเนาะเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวน้องถ้าถึงมือน้องเดี๋ยวน้องจะรีบทำคลิปลงอยู่นะครับผมเนาะก็จะเป็นเหรียญเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวน้องจะ เอามาให้พี่ๆชมกันนะครับผมเนาะอันนี้แกเงียบไปก่อนนะครับผมพอดีเอามาหลายเหรียญอยู่แล้วก็มีเจ้าใหญ่เขาเหมาไปนะครับผมเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับผมเนาะพอดีเขาก็สั่งออเดอร์ไปผมก็เลยถ่ายรูปพร้อมกันทีเดียวเลยเขาก็เลยเหมาเอาหมดเนาะก็เลยลงเหลืออยู่2อันก็เลยเอามาไว้ลงคลิปเนาะก็น่าเล่นครับน่าสะสมสำหรับ2อันนี้เนาะอันนี้ก็15นาทีละอันนี้น้องก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบครับ